ค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลก็จะตามสามีไปเช่าพระนะคะ อ่า จะไปดูว่าเขาเช่ากันยังไง ซื้อขายกันยังไงที่ไหนยังไงนะคะ เดี๋ยวไปกันไปดูกันเลยจ้า อ้าว จะไปแล้วเหรอ
ไปแล้วสิ
ตามไปด้วยนะวันเนี้ย
ไปไหนอ่ะ
เอาจะไปเช่าพระไง
เข้าพระที่ไหนล่ะ
ไม่รู้ว่าไปไหนไปด้วยอ่ะ
จริงอ่ะ เข้าพระใช่ไหมตามไปดูพระใช่
ใช่ จะไปดูวิถีเซียนซะหน่อย เขาเช่ายังไง
ไปเซ่
ซื้อยังไง ขายยังไง
โอ้รองเท้ากูไปไหนเนี่ย ไหน
ตามไป
ไปไหน
เช่าพระ
เข้าพระใคร
เนี่ยแหละ ตามตูดไปเนี่ย
ตลกละ
ไปดิปะ
ไป
ไปไหนไปด้วยอ่ะ ตามติดตูดไปด้วย
อืม เดี๋ยวช่องว่างให้มั่งสิ
หรือจะไม่ให้ตาม
ตามก็ได้กลัวงอน
ไปไปไป
โอเค
อ่า มาถึงแล้ว นี่ก็ถึงที่ร้านนะคะ อันนี้เป็นที่พันทิพย์งามวงวานนะคะ ก็จะมีคน เอาพระมาปล่อย นี่เราแอบ ตามมาดูบ้างว่า เขา เช่าอะไรได้บ้างวันนี้
นี่ได้แล้วหนึ่งองค์เลย
ฮะ
ได้เลยมาถึงก็ได้ซื้อเลย
ว้าวว้าวหลวงปู่ทิม
หลวงปู่ทิม อ่าหน้าเงินเรียกหน้าเงินหน้ากากเงินลงยาสามสี
อืม โอ้ได้แล้ววันนี้
หน้ากากเงิน ลงยาสามสีวันนี้ได้แล้วหนึ่ง
ได้เสียนะ
ได้เสียแล้วหนึ่งองค์ นี่นี่มาแบบกล่องเดิมๆเลยเนี่ยนัดนัดลูกค้าไว้นี่
อือหือ
วิดว้าวไหมล่ะวิดว้าวไหมล่ะ
วีด
วิดเลยเห็นเปล่า วิดจ้าสุดๆอย่างนี้รับซื้อหนึ่งอย่างนี้รับซื้อหลายแสนนะ
ลา
อย่างนี้รับซื้อหลายแสนนะใครมีส่งมาขายได้นะรับซื้อหลายแสน
โหใส่ต้องไปหาซะหน่อยละ
ไปหานะ
เดี๋ยวไปท่อง
อันนั้นอันนั้นอะไรครับ ลูก พ่ออะไรเนี่ย หลวงพ่ออะไร
อันนี้ก็รอเจ็ด
นี่คุณพันธ์
อ่าขุนพันธ์แท้ครับ
อืม หลวงพ่อเดิม อันนี้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อทองวัดลานคา เป็นรูปซีเปีย
อืม
อ่ารูปถ่ายหลวงพ่อทองวัดลานลานคาหลวงพ่อทองที่สร้างเหรียญชีราวัดลานคาสุพรรณ ลานคาวะจำไม่ได้อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นใบตาตั้ง เป็นใบตาตั้งเนี่ย นี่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 
อืม
นี่เพชรมีที่ซื้อนี่เสร็จซื้อเพราะลายเซ็นในหลวงครับพระปรมินทระนะลายเซ็นเซ็นสดนะนี่เซ็นสดนะ
โอ้
แล้วอันนี้จอมพลถนอมใช่ป่ะ ใช่ป่ะไม่แน่ไม่แน่ใจนะจอมพลอะไรไม่รู้เนี่ย
น่าจะใช่
เออจอมพลอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นผู้รับสนองพระราชโองการ
อ่ะอ่ะ
เป็นใบตาตั้งของเนี่ยเขาตั้งวันที่แต่งตั้งวันที่ห้าธันวาซึ่งเป็นวัน
อ่าวันวันเรียกว่าวันพระราชสมอะไรพระราชสมภพใช่ไหมวันเกิดท่านอ่ะวันเกิดห้าธันวาวันพ่อเลยก็เลยก็เลยซื้อชอบชอบชอบ
โอ้นี่นี่นี่ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนี่เรียกว่าเทพศาสตราวุธนะ เออบอกทริคนิดนึงมีดหมอเนี่ย
อ๋อ
มีดหมอเนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าหยิบเวลาถอดปอกมาปุ๊บเนี่ยห้ามเอาเอานิ้วไปลูบคมไม่ได้นะเพราะมีดหมอเนี่ยเขาถอนของห้าม
อ๋อ เดี๋ยวของเข้า
ห้ามห้ามห้ามเดี๋ยวของออก มีของออก
ของ อ๋อ ของออก
ก็คัดของอ่ะคือของดีมันก็จะออกไปด้วยไงมันจะคัดทั้งดีแล้วไม่ดีแล้วมันคัดถ้าคัดไม่ดีออกไปด้วยไงเขาห้ามไปลูบคมไม่ได้
อ๋อ
แล้วก็นี่นี่นี่ได้นี่มา
เป็นความรู้ เป็นความรู้
ได้นี่มา นี่ก็ว่าหายากมากท้าวเวส ท้าวเวสหลวงพ่อคงวัดวังสวรสโอ้โหจี๊ดเลยอ่ะบอกว่ากันผีดีนักแล
อืม
นี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อโต๊ะ ไม่รู้รุ่นไหนแต่เก่าซื้อมาข้างหลังพยานเจ้าคุณนองงไปเลย แล้วก็นี่พระที่มีอยู่แล้ว โอเค
คือ
อยากดูอะไรไหมเฮ้ยนี่นี่นี่ชินราช
จริงๆแล้วเราก็อยู่ห้องเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ
นี่ก็ได้ นี่ก็ได้นี่เพิ่งได้มา นี่
อืม
นี่จีราชนี่สองสี่ห้าเก้านะ สองสี่ห้าเก้านะครับ
อืม นิยมไหมคะอันนี้
นิยมเนี่ยอย่างนี้รับซื้อเป็นแสน
เหรอ
อ่านี่
ไหนไหนขอขอดูหน่อย
นี่มือเปื้อนไปเนี่ยโอเคโอเค
ไม่ไม่เปื้อนไม่เปื้อนมือสะอาด
มือสะอาดนะใส่ซื้อมือสะอาด
อืม
อืม รับซื้อเป็นแสนนะเป็นแสนนะนี่เอามาขายผมได้ ไปหามาไปหามา
วางงี้ดีกว่า อืม อืม นี่นี่ให้ชมให้ชม
สองสี่ห้าเก้า
ความเก่า
ห้าเก้าก็ร้อยกว่าปีอ่ะ เก็บมาได้ร้อยกว่าปีอ่ะ
มีพญานาคด้วย
เบาๆหน่อยจ้าเบาๆหน่อย
จริงๆแล้วเราก็อยู่ <laughs> อยู่ที่เดียวกัน
เดี๋ยวรอ
<laughs> แต่ว่าใช้กล้องสองด้านมันจะได้แบบ เออ ทานข้าวทานข้าวนะคะ
ข้าวด้วยกันครับ
อ่า
คลีนคลีน
ก็ เดี๋ยว ให้ ลูกพี่เขา กินข้าวแรงก่อน ส่องเยอะไหนดูตาดิ ตายังเหมือนเดิมปะ <laughs> โอเคจ้ะ
สองสองพันบอกครับ อืม
ไม่โดนไม่โดน
เปล่า
เขาบอกเขาจะให้ของเราอะไรจ๊ะ
เอาเปล่า
เอาจ้า
แอะ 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 รักยมรักยมรักยมหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนี่เดิมๆเลยนี่คลาสสิกสุดๆรักกูหลงกูรักกูหลงกู โอเค
อืมกุมารทองลูกแม่
รักยม
อ๋อรักยมรักยมโอเคโอเค
มาดีดีดี
โอเควันนี้ก็มาดูเขาก็ได้พาไปประมาณหนึ่งอะนะคะก็ซื้อขายกันไป หลายองค์อยู่นะคะก็ไว้เดี๋ยวจะมาตามติดชีวิตเซียนอีก <laughs> นะคะเดี๋ยวพามาดูอีกนะคะ บ๊ายบาย ฝากติดตามกด subscribe ช่องของเปิ้ลด้วยนะคะ